ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมชีวิตน้องห่านที่ประตูเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดใจ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้ก็มาดูตามที่เป็นข่าวค่ะ บอกว่าน้องห่านออกไข่นะคะ แต่ไม่ทราบว่าวางไข่ได้กี่ฟองนะคะ ทีนี้ก็เลยมาดูพี่ๆ น้องๆ ของน้องห่านค่ะว่าเขามีความสุขกันจริงๆ ค่ะ เขาว่ายน้ำกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ ว่ายไปบ่นไปค่ะงานนี้ วันนี้ที่ถนนวัวลายเป็นวันเสาร์ก็จะมีถนนคนเดิน ตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะมาวางของกันนะคะ บรรยากาศตอนนี้ที่เชียงใหม่ แดดนะคะ ไม่มีฝนแล้ว เดี๋ยวดูตัวนี้ขึ้นนะคะ เพราะว่าฝูงเขาขึ้นมา ดูเขาขึ้นมาค่ะ เขาขึ้นมาแล้วนะคะ บ่นอะไรลูก หนูบ่นอะไรคะ หนูบ่นอะไรคะ กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ ได้ใกล้ชิดกับน้องจริงๆค่ะวันนี้ บ่นอะไรครับ กินอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ที่ขาของน้องจะมีเครื่องหมาย รายงานตัว สวัสดีครับ จับได้ไหม เขาก็หากินอะไรของเขาไป กินไปบ่นไปของจริงค่ะ จับได้ไหม ที่เหลือก็ยังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าเขาก็แบ่งกันเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มาหาอะไรกินทางโซนนี้ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นโซนเดียวกันนะคะ ใครได้ผ่านมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็มาแวะแถวประตูเชียงใหม่ได้นะคะ สักพักจะต้องขอตัว ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ กดไลค์ แต่ว่าเขากั้นเหมือนว่าห่านจะออกมาได้ แต่ก็ออกไม่ได้นะคะ ความสูงเขาก็แค่ประมาณเข่าเราเองค่ะ แต่น้องห่านก็ไม่ได้กระโดดออกมาเลย จับได้ไหมอ่ะ นี่ จับได้ไหมอ่ะ <laughs> ห่วงด้วย <laughs> ห่วงตัวด้วยเว้ย จ้ะ จ้ะ อย่าไปตรงนั้นนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปน้องห่านนะคะ ยังไงแล้วมาดูได้นะคะ ถ้าใครได้มาจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอเรียนเชิญค่ะ ที่ตลาดสดประตูเชียงใหม่ค่ะ น้องห่านอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ เลย สุขสันต์วันเสาร์นะคะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ